กลยุทธ์ขงเบ้งตอน ปฏิบัติการยึดเสฉวนของขงเบ้ง อี พี หนึ่ง เมื่อเตียวสงปฏิบัติการมอบแผนที่ของเมืองเสฉวนให้กับเล่าปี่ ซึ่งเป็นการกระทำในลักษณะที่เป็นการทรยศต่อเล่าเจี้ยงแห่งเมืองเสฉวนแล้ว เตียวสงก็เดินทางกลับไปที่เมืองเสฉวน และแจ้งให้เล่าเจี้ยงทราบถึงภารกิจทางการทูตที่เขาได้ทำลงไป ซึ่งในที่สุดแล้วเตียวสงก็เสนอให้เล่าเจี้ยงทำหนังสือขอความช่วยเหลือไปยังเล่าปี่ ตามแผนที่เขาได้สมคบคิดเอาไว้กับทางจกก๊ก โดยที่เตียวสงให้เหตุผลว่าเล่าปี่เป็นญาติกับเล่าเจี้ยง นอกจากนั้นเมื่อตอนที่โจโฉต้องแตกทัพเรือ ขงเบ้งซึ่งเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาของเล่าปี่ ก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ซุนกวนได้รับชัยชนะในสงครามครั้งนั้น ด้วยความสามารถทางวาทะของเตียวสงเช่นนี้ ก็ทำให้เล่าเจี้ยงก้าวลงไปในกับดักของเตียวสง และได้ส่งหนังสือไปขอความช่วยเหลือจากเล่าปี่ ตามที่เตียวสงแนะนำ ด้วยเหตุนี้เองทางฝ่ายจกก๊กจึงเกิดข้ออ้างอันชอบธรรมในการเคลื่อนทัพออกจากเมืองเกงจิ๋ว ไปยังขอบชายแดนของเมืองเสฉวน ซึ่งก็คือเมืองโปเสียนั่นเอง โดยคณะของเล่าปี่ที่เดินทางมาพบกับเล่าเจี้ยงนั้นประกอบไปด้วยเล่าปี่ อาจารย์บังทอง ขุนพลอุยเอียน และขุนพลฮองตง ส่วนอาจารย์ฮกหลง กวนอู เตียวหุย และจูล่ง อยู่รักษาเมืองเกงจิ๋วอันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ อันหนึ่ง แม้ว่ามีขุนนางบางท่านในเมืองเสฉวน เช่น อุยกวน และอองลุย กล่าวทัดทานเล่าเจี้ยงในการขอความช่วยเหลือไปยังเล่าปี่ เนื่องจากว่าบรรดาขุนนางเหล่านี้รู้ทันในความคิดของเตียวสงและฝ่ายจกก๊ก แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เล่าเจี้ยงปฏิเสธความหวังดีของข้าราชการตงฉินเหล่านั้น เมื่อเล่าปี่สามารถตั้งกองทัพอยู่ที่เมืองโปยเสียได้แล้ว เราก็อาจกล่าวได้ว่า ปฏิบัติการยึดเมืองเสฉวนของขงเบ้งได้สำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว แต่กระนั้นก็ตาม ด้วยความที่บรรดาขุนนาง ซึ่งมีใจภักดีกับเล่าเจี้ยงกล่าวทัดทานเล่าเจี้ยงถึงความบริสุทธิ์ใจของเล่าปี่และขงเบ้งอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นแล้ว แม้ว่าเล่าเจี้ยงจะไม่เชื่อกับคำเตือนนี้ แต่ท่านพ่อเมืองเสฉวนก็ได้สั่งให้บรรดานายด่านต่างๆ บนเส้นทางซึ่งทอดยาวมาสู่เมืองเสฉวนนี้ เตรียมพร้อมรับกับการโจมตีจากจกก๊กเอาไว้ แม้ว่าขุนนางของเมืองเสฉวนจะแตกแยกออกเป็นสองฝ่าย แต่ในที่สุดแล้วเล่าปี่กับเล่าเจี้ยงก็ได้พบกัน โดยที่ท่านพ่อเมืองเสฉวนได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับเล่าปี่และคณะอย่างสมเกียรติ โดยที่เล่าเจี้ยงไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าบังทองได้เสนอให้เล่าปี่ลอบสังหารเล่าเจี้ยงในงานนี้เลย เพื่อที่ว่าการฮุบเมืองเสฉวนจะได้เป็นไปอย่างง่ายดายขึ้นอีก แต่กระนั้นก็ตาม แผนการลอบสังหารที่บังทองเสนอนี้ก็ไม่ได้ถูกนำมาปฏิบัติจริง เนื่องจากว่าเล่าปี่ไม่เห็นด้วยที่จะกระทำการรุนแรงกับอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมีฐานะเป็นญาติร่วมตระกูลกับตน ดังนั้นแล้วงานเลี้ยงต้อนรับเล่าปี่ในครั้งนี้จึงไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น แม้ว่าทางฝ่ายบังทองกับหวดเจ้งจะมีการวางแผนลอบสังหารเล่าเจี้ยงขึ้นมาเอง โดยที่เล่าปี่ไม่ทราบก็ตาม แต่แผนการนี้ก็ไม่สามารถดำเนินไปได้จนถึงขั้นสุดท้าย เมื่อเล่าเจี้ยงจัดงานต้อนรับเล่าปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านเจ้าเมืองเสฉวนก็ขอความกรุณาจากเล่าปี่ให้ยกกองทัพไปตั้งอยู่ที่ด่านแฮบังกวน เพื่อเตรียมรับทัพของเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตง ซึ่งเล่าปี่ก็ยินยอมไปตามนั้น ต่อจากนั้นเล่าเจี้ยงก็สั่งให้ขุนพลสองนายซึ่งก็คือเอียวหวยกับโพพาย อยู่รักษาด่านนโปยสิกวน ซึ่งเป็นด่านสำคัญในการเดินทางต่อเข้าไปในเมืองเสฉวน ส่วนตัวของเล่าเจี้ยงเองนั้นก็เดินทางกลับเข้าไปในเมืองเอ็กจิ๋ว แม้ว่าสถานการณ์ระหว่างเล่าปี่กับเล่าเจี้ยงในตอนนี้จะเป็นไปอย่างปกติก็ตาม แต่ภายในใจลึกๆของเล่าเจี้ยงนั้นก็คงมีความระแวงในตัวของเล่าปี่อยู่บ้าง เนื่องจากการที่บรรดาขุนนางและที่ปรึกษาต่างก็กล่าวเตือนถึงความเจ้าเล่ห์ของเล่าปี่และขงเบ้งอยู่เป็นประจำ แต่กระนั้นก็ตาม ความเชื่อใจของเล่าเจี้ยงที่มีต่อเล่าปี่ก็ยังคงมีอิทธิพลมากกว่าความระแวง ดังนั้นแล้ว จึงไม่เกิดความรุนแรงใดๆขึ้นระหว่างเล่าเจี้ยงและเล่าปี่ ในระหว่างที่เล่าปี่ตั้งทัพป้องกันกองทัพของเตียวล่ออยู่ที่ด่านแฮบังกวนนี้ การศึกระหว่างโจโฉกับซุนกวนก็เกิดขึ้น แต่ผลของการรบก็ไม่ได้ดำเนินไปจนถึงจุดเด็ดขาดว่าฝ่ายใดได้รับชัยชนะ ซึ่งในที่สุดแล้วโจโฉและซุนกวนต่างก็ทำการประนีประนอมและหย่าศึกกันไป ส่วนเล่าปี่นั้น แม้ว่าจะตั้งอยู่ในเขตที่ห่างไกลจากการสงครามในครั้งนี้ แต่ก็มีความกังวลในเมืองเกงจิ๋วว่า โจโฉจะยกกองทัพมาโจมตี ดังนั้นแล้วเล่าปี่จึงปรึกษากับบังทองถึงวิธีการที่จะถอยทัพกลับไปที่เมืองเกงจิ๋ว ซึ่งท่านอาจารย์บังทองก็แนะนำให้เล่าปี่แซงทำหนังสือไปบอกกับเล่าเจี้ยงว่า โจโฉยกทัพมาโจมตีเมืองกังตัง และเล่าปี่ต้องการจะขอยืมทหารเมืองเสฉวนสามหมื่นนายและเสบียงสิบหมื่นถัง เพื่อนำกองทัพไปช่วยซุนกวน ซึ่งเล่าปี่ก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของบังทอง และสั่งให้ทหารนำหนังสือซึ่งมีเนื้อความตามที่บังทองกล่าวเอาไว้เช่นนั้นไปให้กับเล่าเจี้ยงในเมืองเสฉวน ด้วยหนังสือฉบับนี้ของเล่าปี่ ก็ทำให้เกิดข้อพิพาทขึ้นระหว่างเล่าปี่และเล่าเจี้ยง ซึ่งในที่สุดแล้วก็บานปลายไปสู่การใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกัน โดยเล่าปี่สามารถยึดด่านปอซิกวน ซึ่งเล่าเจี้ยงให้เอียวหวยและโกพาย เป็นผู้รักษาเอาไว้ได้ การกระทำเช่นนี้ของเล่าปี่เป็นการเปิดเผยเจตนาของตนเองอย่างชัดเจนแล้วว่า การที่เขาเดินทางมาที่เมืองเสฉวนนี้ หาได้เป็นการเดินทางมาโดยบริสุทธิ์ใจไม่ แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเล่าปี่ก็คือ การยึดครองเมืองเสฉวนนั่นเอง ฝ่ายเล่าเจี้ยงนั้น เมื่อได้ทราบจุดประสงค์อันแท้จริงของเล่าปี่แล้ว ก็เรียกประชุมบรรดาขุนนาง เพื่อวางแผนในการป้องกันเมืองทันที ประกอบไปด้วยเหลงเป่า เล่ากุ๋ย เยียวหญิง และเตงเหียน ขุนพลทั้งสี่นายนี้ก็ไม่สามารถต้านทางกองทัพของเล่าปี่ได้ ดังนั้นแล้ว เล่าปี่จึงสามารถเคลื่อนทัพรุกคืบเข้าไปในดินแดนของเมืองเสฉวนได้มากขึ้นอีก จนกระทั่งฮองตงและอุเหยียน ซึ่งทำหน้าที่เป็นกองหน้าของเล่าปี่ สามารถไปตั้งค่ายอยู่ในหน้าซอกเขาแห่งหนึ่ง อันเป็นทางไปสู่เมืองหลกเสียได้สำเร็จ แม้ว่าเล่าปี่จะสามารถเคลื่อนทัพมาถึงปากทางอันนำไปสู่เมืองหลกเสียได้แล้วก็ตาม แต่เส้นทางที่ท่านผู้นำแห่งจกก๊กจะใช้เคลื่อนทัพต่อไปยังเมืองหลกเสียนั้น ก็แยกย่อยออกไปเป็นเส้นทางใหญ่น้อยอีกมากมาย นอกจากนั้นก็ยังตัดผ่านเข้าไปในซอกเขา ซึ่งภูมิประเทศเช่นนี้เต็มไปด้วยอันตราย เนื่องจากว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะต่อการซุ่มโจมตีจากฝ่ายข้าศึก ซึ่งเล่าปี่เองก็พอจะรู้ถึงอันตรายในข้อนี้ นอกจากนั้น ขงเบ้งก็ยังให้ทหารมาเตือนเล่าปี่ถึงอันตรายในประการนี้เช่นกัน แต่ด้วยความที่บังทองมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองมากเกินไป และกลัวว่าขงเบ้งจะได้ดีกว่าตน เขาจึงยืนยันให้เล่าปี่เคลื่อนทัพเข้าไปในเส้นทางเหล่านี้เป็นสองทาง กล่าวคือให้เล่าปี่พาทหารเข้าไปในเส้นทางสายใหญ่ ส่วนตัวของบังทองนั้นจะเดินทัพนำทหารเข้าไปในเส้นทางสายเล็ก ซึ่งเสี่ยงต่อการซุ่มโจมตีจากข้าศึก เหตุการณ์ในตอนนี้ มีคำบรรยายคำพูดของบังทองเอาไว้ดังนี้ บังทองหัวเราะแล้วจึงว่า ซึ่งขงเบ้งให้หนังสือมานั้นด้วยริษยา เห็นว่าข้าพเจ้ามาทำการด้วยท่านจะได้เมืองเสฉวนเป็นความชอบ จึงว่ามาทั้งนี้หวังจะให้ท่านสงสัยใจมิให้ทำการตลอด ข้าพเจ้าก็จะหามีความชอบไม่ จากคำพูดเช่นนี้ของบังทอง ก็ทำให้เราแปลกใจว่า เหตุใดท่านอาจารย์บังทองผู้มีความรอบรู้และคุณธรรม จึงมีความคิดเช่นนี้ แต่กระนั้นก็ตาม ด้วยความคิดเช่นนี้ของบังทอง ก็ทำให้เขาต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในซอกเขาอันเป็นทางคับขันแห่งนี้ ดังนั้นแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เล่าปี่พร้อมด้วยทหารทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องถอยทัพกลับไปที่ด่านโปซิกวน และตั้งทัพยันกับกองทัพของเมืองหลกเสียอยู่เช่นนี้ เมื่อท่านอาจารย์บังทอง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นมันสมองของกองทัพต้องเสียชีวิตไปแล้ว เล่าปี่ก็ตัดสินใจส่งพลนำสารไปเชิญขงเบ้งมาที่ด่านโปซิกวน เพื่อช่วยคิดแผนการในการรบต่อไป ส่วนขงเบ้งนั้น เมื่อได้ทราบว่าบังทองเสียชีวิตแล้ว ท่านอาจารย์ฮกหลงก็รู้สึกเสียใจมาก แต่กระนั้นก็ตาม ขงเบ้งก็ต้องข่มอารมณ์อันแสนเศร้านั้นเอาไว้ เนื่องจากว่าหน้าที่อันเร่งด่วนของเขาในตอนนี้ก็คือ การช่วยเหลือเล่าปี่ ซึ่งกำลังตกอยู่ในวงล้อมของศัตรู แต่กระนั้นก็ตาม หากขงเบ้งรีบยกทัพไปช่วยเล่าปี่ โดยที่ไม่จัดการป้องกันเมืองเกงจิ๋วไว้ให้ดีเสียก่อน ก็อาจจะทำให้ซุนกวนหรือโจโฉยกกองทัพมาชิงเอาเมืองอันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนี้ไปได้ ดังนั้นแล้วบุคคลที่ขงเบ้งมอบความไว้วางใจให้เป็นผู้รักษาเมืองเกงจิ๋ว ก็คือกวนอูนั่นเอง โดยคำแนะนำสำคัญที่ขงเบ้งกล่าวเอาไว้กับกวนอู ก่อนที่เขาจะเคลื่อนทัพออกไปจากเมืองเกงจิ๋วก็คือ ขงเบ้งจึงบอกว่าท่านกวนอูจะอยู่ภายหลังนั้นจงจัดแจงระมัดระวังตัว ข้างฝ่ายเหนือคอยสู้โจโฉให้ได้ ฝ่ายใต้นั้นจงทำใจดีประนอมด้วยซุนกวนโดยปกติ เมืองเกงจิ๋วจึงจะมีความสุข ด้วยคำเตือนเช่นนี้ของขงเบ้ง ก็ทำให้เราได้ทราบว่าศัตรูที่สร้างความวิตกให้กับขงเบ้งมีอยู่เพียงสองคนเท่านั้น ซึ่งก็คือโจโฉและซุนกวนนั่นเอง โดยที่ท่านอาจารย์ฮกหลงวางตำแหน่งให้โจโฉเป็นศัตรูคู่แค้นอย่างชัดเจน ซึ่งหากท่านมุขมนตรีโจโฉแห่งวุยก๊กยกกองทัพลงมาโจมตีเมืองเกงจิ๋วแล้ว กวนอูก็สามารถใช้กำลังตอบโต้ได้ทันที แต่สำหรับซุนกวนแล้ว ขงเบ้งกลับแนะนำให้ใช้การเจรจาด้วยสันติวิธีแสดงให้เห็นว่าซุนกวนเป็นตัวแปรสำคัญในการดำรงอยู่ของเล่าปี่และจ๊กก๊ก ซึ่งในเวลาต่อมานโยบายของขงเบ้งก็ยังคงโดนอ่อนให้กับง่อก๊กอยู่เช่นเดิม